การช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ในเขตสงครามที่เป็นชาวไทยวันนี้คุณปานปรีย์ นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้แย้มสัญญาณบวกลุ้นปล่อยตัวประกันและขอทางอาหรับกล่อมฮามาส ว่าให้ปล่อยตัวคนไทยเพราะว่าล่าสุดได้ข่าวว่าสถานการณ์การเสียชีวิตของคนไทยเนี่ย เป็น ยี่สิบเก้า รายนะครับเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากผ่านสงครามไปแล้ว สิบเอ็ด วัน มาดูการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ในสถานการณ์สงครามที่ กลุ่มฮามาสได้ไปโจมตีอิสราเอลก่อนในครั้งนั้นเกิดการโจมตีไปกลับแม้กระทั่งผู้อพยพเองในฉนวนกาซาที่ทางอิสราเอลได้ปล่อยใบปลิวว่าให้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการอพยพหลังจากการอพยพเคลื่อนย้ายนั้นก็ทราบแล้วว่าผู้คนจำนวนมากไม่สามารถจะใช้เวลาเพียงน้อยนิดอพยพออกจากพื้นที่ได้ทันซึ่งคนเป็นล้านคนนะฮะ ก็มีการเพิ่มเวลาให้แล้วก็มีการเพิ่มรอบการหยุดยิง ทีนี้ในระหว่างการเดินทางเราก็จะเห็นว่ามี หัวจรวด ไปโจมตีผู้อพยพทำให้เกิดการบาดเจ็บล้มตายซึ่งต่างฝ่ายต่างก็โทษกันปาเลสไตน์ฮามาสก็บอกว่าอิสราเอลนั้นเป็นคนโจมตีระหว่างการอพยพนะครับเหมือนกับว่าเปิดประตูออกจากบ้านแล้วก็ไปโจมตีแต่กลุ่มอิสราเอลก็บอกว่ามันไม่ใช่การปฏิบัติการของอิสราเอลแน่นอนเนื่องจากว่าเป็นคนพูดเองและต้องรักษาสัจจะการโจมตีครั้งนี้น่าจะเป็นของฮามาสและปาเลสไตน์มากกว่าที่ไม่ต้องการให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์นั้นอพยพออกนอกพื้นที่เพราะถ้าเกิดประชาชนอพยพหมดเนี่ยฮามาสก็จะไม่มีที่ซุกหัวในการก่อการร้าย และก็จะไม่มีที่ซุกหัวในการไปปะปนกับประชาชนทำให้เกิดความชอบธรรม เมื่ออิสราเอลโจมตีแล้วมีผู้บริสุทธิ์ตายมากขึ้นดังนั้นนี่เป็นการสกัดกั้นของกลุ่มฮามาสและปาเลสไตน์ การช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่ในเขตสงครามที่เป็นชาวไทยวันนี้คุณปานปรีย์ นะครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้แย้มสัญญาณบวกลุ้นปล่อยตัวประกันและขอทางอาหรับกล่อมฮามาส ว่าให้ปล่อยตัวคนไทยเพราะว่าล่าสุดได้ข่าวว่าสถานการณ์การเสียชีวิตของคนไทยเนี่ย เป็น ยี่สิบเก้า รายนะครับเป็นตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆหลังจากผ่านสงครามไปแล้ว สิบเอ็ด วัน ในวันที่ สิบหก ตุลาคมคุณปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้านะในกรณีเหตุการณ์กลุ่มติดอาวุธฮามาสเปิดฉากโจมตีอิสราเอลตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาก่อนที่กองทัพอิสราเอลจะลุกกลับในดินแดนฉนวนกาซาการต่อสู้ดังกล่าวเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บจำนวนมากรวมทั้งชีวิตของแรงงานไทยถูกจับเป็นตัวประกันและถูกนักรบฮามาสยิงและทำร้ายจนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บ ทำให้ทางการไทยเร่งทยอยอพยพคนไทยกลับประเทศคุณปานปรีย์ได้รายงานว่าเมื่อช่วงเช้าก็มีแรงงานไทยหมายถึงเช้าวันที่ สิบหก ตุลาคมนะมีแรงงานไทยเดินทางกลับมาจำนวนหนึ่งและช่วงเย็นก็จะกลับมาเพิ่มอีก สองร้อยห้าสิบ คนแต่ไม่ปรากฏตัว หก คนและเหลือ สองร้อยสี่สิบสี่ คนในจำนวนนี้คาดว่าจะมีนักศึกษาของมหาวิทยาลัยนาราธิวาส สามสิบ คนและมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร สาม คน ส่วนที่เหลือศึกษาอยู่ไม่แสดงความจำนงที่จะเดินทางกลับ เรื่องตัวประกันคนไทยมีสัญญาณบวกแต่ยังไม่แถลงความชัดเจนและการประสานงานทุกฝ่ายอาจจะต้องรอครับเพราะว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าประสานประเทศไหนบ้างแต่ยืนยันว่าประสานทั้งสองฝ่ายคือฝ่ายอิสราเอล เพราะมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับคนของเราส่วนประเทศกลุ่มตะวันออกกลางที่มีความสนิทสนมและคุ้นเคยกับทางปาเลสไตน์และกลุ่มฮามาส ก็ได้ประสานกับเขาด้วยล่าสุดส่งข่าวมาแล้วว่ามีแนวโน้มการปล่อยตัวประกันเนี่ยสูงมาก แนวโน้มนะครับซึ่งเกิดจากอะไรก็ไม่ทราบได้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเวลา หกนาฬิกาห้าสิบนาทีเครื่องบิน เอ สามสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ กองทัพอากาศเที่ยวบินแรกที่เดินทางไปอพยพในอิสราเอล เดินทางมาถึงท่าอากาศยานทหารกองบินหกบนหกดอนเมืองโดยมีนายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลอากาศเอกเสกสรรคันธาเสนาธิการทหารอากาศ ผู้แทนพลเอกพลอากาศเอกพันภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับเข้าไปร่วมการต้อนรับคนไทยกลับมาในเที่ยวบินนี้จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนแบ่งเป็นชายหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดคนหญิงสองคนและเด็กหนึ่งคนทางนี้หากรวมกับคนไทยที่เดินทางกลับมาแล้ว ทั้งสองรอบเนี่ยก็ได้อพยพมาสามร้อยเจ็ดสิบสี่คนด้านกระทรวงการต่างประเทศแจ้งสถานะคนไทยที่ได้รับผลกระทบในอิสราเอลสถานะณวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกดังนี้ผู้เสียชีวิตยี่สิบเก้ารายเพิ่มขึ้นหนึ่งรายครับ บาดเจ็บสิบหกรายไม่เปลี่ยนแปลงผู้ถูกจับกุมสิบเจ็ดรายยังไม่มีข้อมูลใหม่เพิ่มเติมประสงค์ขอกลับ เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก คนไม่ขอกลับเก้าสิบเก้าคนนี่เฉพาะที่ติดต่อได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่เราทราบตัวเลขชัดเจน สามหมื่น ที่อยู่ที่โน่นและที่ไม่ชัดเจนก็น่าจะรวมๆกันแล้ว ห้าหมื่น ชีวิตที่อยู่ที่โน่น นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม กล่าวว่ากระทรวงได้มอบหมายให้บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอทเป็นผู้ประสานหาเครื่องบินเพื่ออพยพคนไทยในอิสราเอล หาเครื่องบินลำตัวกว้างโดยเฉพาะ Airbus เอ สามแปดศูนย์ ขนผู้โดยสารได้ครั้งละจำนวนมากเนื่องจากทอทมีความคุ้นเคยกับสายการบินที่เข้ามาให้บริการในไทยอยู่แล้วอาทิสายการบิน สายการบินอามิเรตสายการบินกาตาร์สายการบินเอเชียนาและสายการบินอัลนิปปอนภารกิจอพยพคนไทยในอิสราเอลตอนนี้ทางกองทัพได้ดำเนินการเป็นหลัก นี่คือกำลังใจที่เรามารายงานข่าวและก็ส่งมอบให้ได้มากที่สุดในการช่วยเหลือและเป็นกำลังใจให้คนที่ช่วยเหลือทุกคนให้ทำงานได้อย่างเร่งและรุกมากกว่าที่เป็นอยู่นะครับเพื่อขนคนไทยกลับมาประเทศบ้านเกิดให้มากที่สุดแล้วถ้าเหตุการณ์สงบค่อยกลับไปใหม่หรือทางการไทยจะมีอาชีพในการเยียวยาอะไรต่างๆเพิ่มเติมก็ว่ากันไปคงไม่มีใครมาดราม่าอะไรในเรื่องพวกนี้เพราะมันคือชีวิตคนไทยที่กำลังประสบเหตุภัยสงครามอยู่ที่นั่น
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์